นี่นะครับ แล้วก็เก็บสายให้ดีนะครับ แล้วก็ใช้ คาโนปี้นะครับ ปิด ปิดแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ ไม่เข้าล็อก นี่ครับ แน่นหนาครับ เรียบร้อย ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ สำหรับพร้อมเล่นเลย นี่ปีกเขาจะมีลายน้ำแข็งนะครับ ลายผลึกน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้ เกอร์ ปีกเขากว้าง แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ ปีกซ้าย ปลายปีกซ้ายแบบปลายปีกขวาครับ แปดสิบ เป็นเซนติเมตร ภาพรวม ภาพรวมก็สวยงามครับ นี่สังเกตดูในนี้ไฟจากแผงวงจรกระพริบนะครับ สีแดงๆเนี่ย พร้อมเชื่อมต่อนะครับ เสร็จแล้วจะลองเปิดรีโมทดูนะครับ รีโมท นี่ปุ่มเปิดตัวนี้ ปึ๊บ โยกคันเร่งขึ้นบนสุดหนึ่งทีนะครับ ผลักลงมานะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อมอเตอร์ เชื่อมต่อ รีโมทกับตัวเครื่องบินนะครับ เสียงดังตี๊ดนะครับ เดี๋ยวอธิบายฟังก์ชันของรีโมทให้ฟังก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ มุมซ้ายบนสุดนี้เป็นความแรงของสัญญาณนะครับ สัญญาณของเจ้าตัวรีโมทนะครับ มุมขวาบนก็จะเป็นระดับพลังงานของแบตเตอรี่ที่อยู่ในเครื่องร่อนตัวนี้นะครับ นี่โหมด นี่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เปอร์เซ็นต์ก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปตามการโยกนะครับ มันก็จะบอกช่องนะครับ ช่องหนึ่ง ช่องหนึ่ง นี่ช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสามนะครับ ช่องสอง ช่องสามนะครับ ตัวนี้ มันก็จะบอกการทำงานว่าเราสั่งการช่องไหนอยู่นะครับ สั่งการส่วนไหนอยู่ สังเกตเห็นปีกเครื่องบินกระพริบนะครับ นี่คือเราสั่งการปีกซ้ายอยู่นะครับ เนี่ย เราสั่งการปีกขวานะครับ จะกระพริบนะครับ รูปเครื่องบินจะกระพริบนะครับ สังเกตดูนะครับ พอเรา จะขับเคลื่อนนะครับ นี่ นี่ ปีกจะกระพริบ ไอ้ใบพัดหน้าจะกระพริบนะครับ เป็นการทำงาน นี่ ลมแรงอยู่นะครับ ค่อนข้างจะแรง นี่การทำงานของหางนะครับ หางกระพริบนะครับ นี่นะครับ หางเสือหรือแพนหางนะครับ มันจะ เบนไปตาม ที่เราสั่งการนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการสั่งการ มาดู ดูที่ปีกนะครับ เราตรวจสอบความถูกต้องนะครับว่า ว่าการขึ้นลงของปีกถูกต้องไหมครับ เราจะลองโยกซ้ายนะครับ ซ้ายนะครับ ซ้าย ปีกซ้ายยกนะครับ ขวา ขวา ปีกขวายกนะครับ ดูนะครับ ซ้าย ซ้ายยก ขวา ขวายก ซ้าย ซ้ายยก ขวา ขวายกนะครับ ดูในส่วนของหางนะครับ อัพดาวครับ นี่นะครับ อัพดาวถูกต้องนะครับ หางถูกต้องนะครับ ก็คือ การตรวจสอบความถูกต้องของเครื่องบินเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ พร้อมเล่นได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาเทสความแรงของ มอเตอร์ดูนะครับ มอเตอร์รุ่นนี้เป็นมอเตอร์แปรงถ่านนะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ brushless นะครับ มีอายุการใช้งานที่จำกัดนะครับ ใช้ไปนานๆแปรงถ่านก็จะหมดนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ แต่ก็หาซื้อไม่ยากครับสำหรับอะไหล่ตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ตามแอป แอปส้มแอปฟ้านะครับ ตัวนี้ สังเกตเห็น สังเกตเห็นใบพัดนะครับ จะหุบอยู่นะครับ เมื่อไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับ หรือขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วมันจะต้านลมจะหุบอย่างนี้นะครับ ลู่ลมไปนะครับ เป็นระบบที่อัจฉริยะนะครับ ตัวนี้ เราจะเทสดูนะครับ นี่ครับ สังเกตเห็นใบพัดกลางออกนะครับ กางออกโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ลองฟังความแรงของมอเตอร์ครับ โห ก็ถือว่ามอเตอร์มีความแรงนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เพียงพอต่อการเล่นนะครับนี่นะครับ เจ้าตัว A แปดร้อย นะครับ ก็จัดว่าเป็นเครื่องบินตระกูลเครื่องร่อนนะครับ ที่น่าเล่นตัวนึงนะครับ ครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง และการรีวิว ครับ สวัสดีครับ